ด้วยนะบอกไว้เลย ไม่ได้คิวพี่หรอกน้อง
เดี๋ยวเอาวนป้อมให้พี่
โอ้ ย มันลุมอ่ะบนป้อมก็มีอ่ะ
โอ้
พี่วิ่งขึ้นไปแบบนั้นก็หน้าแหกดิ
Unstoppable! Rampage! Killing spree!
นี่ดูไว้ดูไว้ เอาตัวบนป้อม
ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีทุกคนเข้าสู่ในช่อง BILLY FF เนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะเป็นคลิปที่เดือดมาก แล้วก็มันมาก ทั้งเดือดทั้งมันทั้งตึงครับโอ้โหเกมนี้ ก็ตอนนี้ผมอยู่ ห้าดาวนะครับเนาะ อยู่ห้าดาวแล้ว แล้วก็ตัวละครที่ผมใช้ก็เป็น ฮายาโตะ โมโค แล้วก็จัสติน แล้วก็เคนลี่ เพจนี้ผมรู้สึกว่าจัสตินน่าจะรู้สึกว่าคนใช้เยอะนะ แล้วก็นักแข่ง อีโวเนี่ย ผมดูรายการที่เขาแข่งเนี่ย คนเขาจะใช้จัสตินเนี่ยทุกคนเลย อย่างพวกอย่างพวก โมชิ อย่างเงี้ยอย่างออเรดี้อย่างเงี้ยอย่างโจ้นะอย่างเงี้ยเขาก็ใช้กันนะจัสติน แล้วก็เกตเกตไฮครับคนหนึ่งก็เขาก็ใช้จัสติน ผมก็เลย เลียนแบบตามเขาหน่อย แบบนักแข่งนะครับนะอีโวตหน่อย ก็มีประมาณนี้นะผมก็จะตึงจะมันแค่ไหนจะเดือดแค่ไหนก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับ
ไม่เขาแกอัดคลิปครับ
อะไรนะ
อัดคลิปอัดคลิป
ใครอัดคลิป
เบอร์หนึ่งครับ
คลิปไปลงทวิตไปลงทวิต
โอ้โหไม่มีปืนเลย
อัดคลิปทำไม
ลงยู
ทันไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับ เฮ้ย อะไรอะหลังมาโอ้ ไอ้วอกับบอกมี
มันตายหมดยัง
ยังยัง
ยังเลย อยู่บนเขาอ่ะเอ้ยทางมันเอลอ่ะ
เฮ้ย ตรงไหนมันยิงก่อน
บนเขา
ทางมันเอลอ่ะ
เก็บไว้เก็บไปนะ
โอ้มันบินได้ไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ยโอลีฟ
หืม
มันบินได้ไหมเนี่ยมี ว่าผมไปเหยียบแล้วเอออ๋อมันยังอยู่นี่หว่า ปึ๊บ เออมาแตกมาแตก มาหน่อยพี่มาหน่อยมันอยู่ข้างล่าง เอา โอ้ยเก็บของยากเลยวะเนี่ย
พี่มันลงในคาเฟ่อะ มีนาสกิ
ไม่มีตัวมายิงเลยอ่ะไหนลงยิงอ่ะ
มัน
โอ้ย เอ บี ดี วาย เจ๋วเลยครับ
มันต้องเห็นตาเลย ไม่เห็นเดียวเลย
ใครจะเอาชิปมีชิปอันหนึ่งไอ้วอลมีสิบห้าลูก
Double kill.
ไปหลังมาช่วยด้วย ไปมาชุบหน่อยเออช่วยด้วย
Triple kill.
พี่เขาฆ่าตายหมดแล้วนะ หนูวิ่งนี่ยังไม่เห็นใครเลย
เด็กเฉยเนี่ย
หนูไม่เห็นเลยสักตัว
Quadra kill.
เยอะเลยโอ้
เฮ้ยพี่มันอยู่ใต้ตีนหนูนี่ ช่วยหนูด้วย
Dominating.
ไปยิงมันไปยิงมัน
เอ้ามันตายไปแล้ว มันอยู่ในบ้านชุบตัวหนึ่ง
อะไรเนี่ย ไปเลยไปเลย
บ้านชุบอะ
ไปเลยไปเลย
I have a dream, that's all I need.
โอลิฟ
I'll make it happen with some work and belief.
แฟน เล่นให้หรือเปล่า
ฮะ
Know what I want,
แฟนเล่นให้ หรือเปล่า
so I'll take it on.
โอ้ยสอง
ใครเล่นให้
I've made mistakes, but mistakes make you strong.
เล่นเอง
แฟนอะไรเล่นดีให้
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning,
โอลิฟครบโอลิฟครบระวังตั้งไอ้วอลด้วยมันอยู่ข้างบนเขา
ครบไหนอะหนูไม่เห็นใคร
มันอยู่ข้างบนเขาขวามือตั้งไอ้วอล
เอาเหรอ เอาพี่ตายกันหมดแล้วเหรอ
ตายเลย
เดี๋ยวหนูไปชุบให้
โอ้ เหลือแต่ชื่อครับตอนเนี้ย
เติมเติม เติมเติมเติมมาแล้ว บนบ้านบนบ้าน
รีบ
If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I just stay, I just visit, have no shame, I admit it.
พี่หนูจะตายหนูไม่เอาแล้ว
หนูไม่เอาได้ไงหนูไม่เอาหนูก็ต้องเอาอะ
อีหนูได้คิวด้วยนะเอ้ยหนู หนูได้คิวพี่กับน้อง
เดี๋ยวเอาวนป้อมให้พี่
โอ้ ย มันลุมอ่ะบนป้อมก็มีอ่ะ
โอ้
พี่วิ่งขึ้นไปแบบนั้นก็หน้าแหกดิ
Unstoppable. Rampage. Killing spree.
นี่ดูไว้ดูไว้ เอาตัวบนป้อมอ่ะ
I swear to God, man, I'ma make it soon.
พี่บิน
พี่ไปตั้งตรงศพหนูให้หน่อยตรงรถอ่ะ ตั้งไอ้ไว้หนูหน่อย
Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying
ขอเก็บของหน่อยนะครับ
ข้างบนมันกำลังจะลงมา
ไหน
You're not just chosen, it takes devotion to stay composed, man.
โอ้ไออีกแล้วไอวอให้หน่อย
ไอ้ไอ้วะ
Get that call, you get ready, take it on, need a handout. I already stand out, starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, 'cause we're in demand
มา มาวันนี้
ไอ้ระเบิด
In command now, they're looking
เออเออเออ
to see if I succeed, to see if I believe.
จูนมาแล้ว
Looking up to me, they want the best of me now, best of me now, best of me, best of
มันอยู่ในนี้แหละพี่วุน
โอ้เต็มไปหมดเลย
เพื่อน
best of me now,
เออเออเออ
Killing spree.
จูนออกมา จะตายแล้วพี่ พี่พี่บินพี่บินมันอยู่ตรงผมพี่มันวิ่งตรงผม จูนมาช่วยหน่อยพี่
Killing spree.
ตัวอยู่ทางระเบิดนะ
มันหนีไปแล้วพี่เออเข้าวงแล้ว
มันอยู่เสาไฟฟ้านะ นั่น
ผมผมไม่เวียนอยู่แล้วพี่ ไม่ทัน วงแรง
ไม่มีโคโน่ด้วย
โอ้ยลงมาหาปืนยับเลยอะ
โอ้ดาวดาเมจ อายอาย
โอ้ยยิงสิบคิวเลยเหรอ